สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่บนหลังคาค่อนข้างจะชันนะครับ เพราะฉะนั้นอ่านี่ครับเรื่อง safety เต็มตัว ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นมากเลยครับ มาถึงหน้างานแล้วผมเสียเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ในการแต่งตัวกัน ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับช่างจอมนะครับ อ่าช่างโป้ครับช่างโป้นี่ครับ เต็มตัวทั้งหมดนะครับทำงานง่ายเร็วขึ้น เมื่อวานนี้ ร้อนมาก เหนื่อยมาก ครึ่งวันยิงฮกได้สี่ตัวนะครับ เราจะเสียเวลากับการปาดกระเบื้องนะครับ เพื่อให้ได้งานที่ดีนะครับ ลดการรั่วซึมของหลังคานะครับ แต่ผมจะให้ดูงานของผม นี่ครับ แนวกระเบื้องยังเป็นแนวสนิทอยู่นะครับ ไม่มีการเผยอของกระเบื้องเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วต่อไปนะครับ มาดู วัสดุที่เราใช้มัดนะครับ ก็เป็นลวดกลมของช่างไฟนี่แหละครับ อ่า เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ เป็นวัสดุไม่ก่อให้เกิดสนิม ติดตั้งกับเรามั่นใจได้นะครับ เราเราปาดกระเบื้องทุกตัวนะครับ ที่ใส่หุ้เข้าไป ครับ เดี๋ยวให้ดู โอเคครับ วันนี้วันนี้เราจะขึ้นแผงกัน เดี๋ยวเอาไว้ติดตามชมนะครับ หลังจากเสร็จงาน ครับผม สวัสดีครับ